บอกจับสลากอยู่ดิ
Honda Jazz ปี 2013 มีปัญหานะครับนี่
เนี่ยตัวนี้ไม่ได้จะขาย
เปิดเบ้ากุญแจหมุนไม่ได้ ฝืดแน่นมาก
บอก
เท่าที่ศึกษามา
มือแรกเขาจะขายนะมือแรกลงจะขายก่อน
บอกว่าเกิดจากเขี้ยวข้างในนะครับ หรือฟันของ เบ้ากุญแจ
มันก็จะได้เขาคือว่าป้าไปก่อน
ชำรุด แล้วก็เปิดไม่ได้ ตอนนี้ก็
แมนอยู่แมนอยู่แล้วอันอยู่อันบ้านนั้นน่ะบ่ได้เปิด
รอซ่อมนะครับ รอช่างมา ถอดชุดนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเขี้ยว
เราบอก
ถึงจะใช้ได้นะครับ
เออแม่นแม่นครับ
เดี๋ยวรอดูตอนซ่อมนะครับ ครับ FC ตอนนี้ช่างก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ
ช่างหยังเนาะครับเนาะ
ช่างออมครับ
ช่างออม
ช่างออมกุญแจ
หน้าธนาคารกรุงไทย
ช่างออมกุญแจธนาคารกรุงไทยนะครับ
สีเกตสีเกต
สีเกตบ้านเฮา
สีเกตบ้านเฮา
บ้านตัว
เออบ้านไฟเลย <laughs> บ้านเจ้าอยู่ไสสีขอ
สีขอ
<laughs> กุญแจรถเนี่ยเพิ่นเปิดข้อบ่ได้พุ่นนะ
ครับ
นำหาสร้างมาเปิดให้ ก็เลยกำลังสิมาเปลี่ยนฟันมันใหม่พุ่นนะ
ครับ
ครับเบิ่งครับ
เดี๋ยวเราดูนะครับ
เออเดี๋ยวดูก่อนเด้ออันนี้ไม่ให้งานหนอกอยู่บ่ฮู้กัน
รถรุ่นไหนเฮีย
แจ๊ส
เหรียญทองมัน
Honda Jazz
2012 ครับ
อ๋อ
ตัวเก่าหรือบ่ตัว
เบิ่ง
นะถ้าจะเป็นช่างกุญแจต้องมีอะไรบ้างนะครับ
เครื่องมือเพิ่น อย่างน้อยก็สบายแล้วเอา
สว่านอันนี้ไ
เหรียญทองมันนี่บ่ไปได้
ทำไม่ได้จอแม่งเลย
ว้เจาะยางรถ
ทำไม่ได้จอแม่งเลย
ต่อไปน่ะ
แล้วก็มี ไขควงแฉกเฮ้ยไขควงแบน
เก็บของแชร์ ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับนายช่าง
ไขควง แบนโอเคนี่ตัวนี้อัน
โอ้บ่ฮู้กัน
เมียนเด้อ
ถามคุณครูเลย
นี่
ลวดไฟฟ้าพ่อเขาจะได้
ไอแนวขโมยรถเขาเนี่ย
อุ้ยบอกไป ซ่อม <laughs> กุญแจรถนี่เครื่องมือคนประมาณนี้
ถามคุณครูเบิ่งว่าเขาแจกหรือยังแต่มันบ่แจก
ครีมด้วยครับเด้อครีมอย่าลืม นี่ครับ ทุกอย่าง20
ทุกอย่าง 20
บ่แน่ใจแล้วมันจะใบใดเป็นใบใด
นี่ครับหลายเติบอยู่นี่เอ้าแล้วแต่ว่าเราต้นนี้เอียงเลยเนาะ
อ๋อ อันนี้ไว้จิ้มจิ้มแล้วงัด
เดี๋ยวสิเบิ่งให้
จิ้มลงงัดมา
งัดทั้งงัด ถ้าพูดง่ายๆก็งัดทั้งงัดครับ
ถามดูคนดีกว่าไป
เอาโอเค
โอเคเลยครับ
ไว้ติดตามตอนซ่อมเนาะ
โอเคโอเค
โอเคครับ เอาเลยครับ แต่ว่า แป๊บแล้วก็ค่อยเก็บไว้
อ่ะคอน
ได้แล้วครับพี่เอาเท่านี้ก็พอ
ว่า โอ้ยมันจะเสียมาใส่ไปหาของก่อนโอ้
ตอนนี้ช่างก็เริ่มจากการปลด ของขลังออกจากรถก่อนนะครับ ของขลังของขลัง
อย่างซุ่มบ่
บ่แม่นครับ
ไว้จะซุ่มของขัง
ของขลัง
ซุ่มไก่ อ๋อปลดออกได้อยู่
ได้สายสิญจน์ครับ หลังจากนั้นก็ปลด เริ่มปลดไปเรื่อยๆครับ
ช่างอ๋อม
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะปลดแหวนปลดสร้อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บให้
ผมว่าคอนเทนต์นี้บ่มีคนเบิ่งหรอกมีแต่คนเมา
ช่างอ๋อมมาดิ
ช่างออมสินครับ
ช่างอ๋อม ช่างออมสินช่างออมสินธนาคารกรุงไทยนะ
ช่างออม ช่างออมสิน
สาขาศรีเกตครับผม
สาขาสีเกต รถมีปัญหา
เรียกช่างอ๋อม
ได้เลยครับเรื่องกุญแจ
น้ำมันเบิดรับบ่ครับ <laughs> น้ำมันหมดไม่รับเนาะ
ครับ
ทีแรกก็ว่าจะซ่อมเองนะครับแต่ว่า หาไขควงไม่เจอ
โอ้ไขควงหายาก
แมนน็อต3ตัวผม
ไขควงหายาก
มองส่องดูแล้ว
เดี๋ยวเที่ยวก่อนเฮียซ่อมนะซ่อมตู้แอร์บ่
แอร์
แล้วน็อตที่เหลือเอาไปไหน
กองอยู่ในตู้เก็บโอ้ยเยอะเลย
โอ้ยซ่อมแอร์น็อตเหลือสิวะ โอ้ เอาออกแล้วเฮีย
ตอนนี้ก็งัดดังเปาะออกมาแล้วนะครับ
มียกคอออกมาด้วย เปลี่ยนฟันเลยดิมันต้องถอดกุญแจออกมาวะครับมันบ่
แม่นถอนมา
รุ่นใดเฮ็ดยากที่สุดครับ
ก็
มันง่ายหมดแล้วมืออาชีพแล้ว
เนี่ยบ่ทุกรุ่นถ้ามันเสียมันต้อง
ยากบ่ทุกรุ่น
เริ่มทำใหม่ โทษนะครับ
ผมเคยถามน้องเต้อยู่ ไอ้กุญแจรีโมทผมเนี่ย มันเปิดข้อบ่ได้ แต่เอากุญแจสำรองไปเปิดได้ผมอยากเปลี่ยน
มันสึก
นั่นแหละผมอยากเปลี่ยนเอาไปใส่กุญแจสำรองเฮ็ดได้บ่
ได้ครับได้ต้องรีโมทอ่ะน่าจะ เฮ็ดเกาะกรอบใหม่นะเฮ็ดดอกใหม่
ฮะ
เฮ็ดดอกรีโมทมันใหม่ง่ายกรอบ ดอกมันสึกไง
แม่นดอกมันสึกนั่นล่ะเอา
เปลี่ยนกรอบรีโมทใหม่
ครู่ช่างยนต์มาเบิ่งนี่มาเบิ่งว่าเพิ่นถอดตัวใดแหน่สิได้ไปสอนลูกศิษย์ถูก
โอ้มันถอดบ่ยากดอกแต่ประกอบนี่ติ
สิได้ไปสอนลูกศิษย์ถูก
ถอดมันถอดได้เบิดล่ะบ่ได้ก็ถอดได้เบิด เดี๋ยวต้นประกอบเราค่อยว่ากัน
ตอนนี้ก็
นั่นมีแจ็คตัวหนึ่ง
2 นาทีผ่านไปนะครับไวมาก แบบฟึบฟึบฟึบเลยแค่2 นาทีตอนนี้
ออกแล้วครับ ความสามารถเฉพาะ
ใช่ครับ
บุคคล
อันนี้เราต้องไปเรียนเองหรือว่าอบรมครับช่างพี่
เราเล่นแบบอะไรแล้ว
ฝึกเอาเองครับ
โอ้ฝึกเองประสบการณ์ล้วนๆ
รุ่นต่อรุ่นเนาะ รุ่นต่อรุ่นมีใครคงตอกด้วยฮะ
ไขควงตอกที่ไหนเขาเรียกว่าค้อนตอกไขควง
ค้อนตอกไขควง
ครับ
ตอกไขควงออก นะ มีพัดลมป่ะเนี่ย
มีครับ มีพัดลมเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาพัดลมก่อนนะครับแป๊บนึง
มาเปิดให้แล้วนะ ไปเว้ย รื้อออกด้วยเว้ย สมพอจะเอาเล่าอันตะปูคอนกรีต
อืม
ตะปูคอนกรีตมาตอกออกตัวที่หนึ่งออกไปแล้วครับ เขาต้องถอดแผงคอมาเลยบ่ครับพวกแผงพวกมาเลยเนาะ
ครับ บ่ถอดเอาแต่แม่กุญแจนี่แหละครับ
อ๋อตัวนี้คือล็อกแม่กุญแจป่ะนี่
แม่
ขั้นตอนการถอดมาถึง 80% แล้วมั้งเนี่ย แล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนฟัน เบ้ากุญแจเขาเอิ้นอิหยังสั่ง
เปลี่ยนฟันเปลี่ยนเขี้ยว
เขี้ยวกุญแจ
เขี้ยวกุญแจเนาะ <laughs> กระเทยได้ถอดคนนี้พูดน้ำพุ่นเนาะ <laughs> โอ้ย ออกมาแล้ว ยัง <coughs> น็อตบิดหัว น็อตประมาณนี้มันจะมีกี่รุ่นครับ
ทุกรุ่น
ทุกรุ่น
ของรถยนต์
เอาก็เฮ็ดแบบนี้ไปเลยบ่
แม่นเขาบ่ให้แกะ
ตอนนี้ก็ถอดเบ้าลูกกุญแจออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่เป็น ชุด กุญแจ ชุดนี้ใช่ไหมพี่ต้องล้างต้องเปลี่ยนใหม่
ครับ
อันนี้ต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆในการซ่อม จะเห็นได้ว่าแบบ
ผ้าเศษ
เละเดี๋ยวผ้าเสร็จผมหาให้ โซแนกผมมีอยู่นะพี่
ครับ
นั่นครับครับ
เยอะแล้วครับเต็ม
อ๋อ
เช็ดออกอีก
ไอที่เต็มนี่คือผมฉีดใส่มาตอนเย็น
มันเยอะมาก
ครับ อันนี้เป็นเขี้ยวใช่ไหมครับเรียกว่าเขี้ยวเนาะเล็กๆ ครับออกมาแล้ว นะครับในกล่องนี่คืออะไรที่เราจะใช้เปลี่ยน พวกชิปพวกอะไรก็เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ครับผม
แสดงว่าลูกกุญแจเราใช้ดอกเดิม
ดอกเดิม
อ๋อ
แต่ดอกกุญแจเริ่มสึกมาก
ดอกกุญแจสึกมากอีก ถ้ามันมีอาการอีกครั้งหนึ่งพี่ว่าต้องทำไงครับเปลี่ยนเลยไหมครับ
เปลี่ยนไส้มันครับ
เปลี่ยนไส้ลูกกุญแจก็ต้องเปลี่ยนไหมครับพี่
เปลี่ยนไส้ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ
มีเปลี่ยนไหมครับ
ก็จะอีกราคาหนึ่งในการซ่อมใช่ไหม
ก็อยู่ 2,000 นิดๆ
2,000นิด
ต้องเพิ่มชิป เพราะว่าดอกไส้ใหม่มันไม่มีชิป
อืม
ต้องลงชิปมันตรง
ใกล้ๆนะครับแต่ว่า ถึงจะดูยังไงก็ทำตามไม่ได้ ใช้ความสามารถประสบการณ์ล้วนๆ ระหว่างนี้เดี๋ยวรอพี่เขาประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบ
แต่ให้เธอรู้ว่าใจมันร้อนรนฝืนทนที่มี แม้ว่าความเจ็บช้ำจะเกิดกี่ช้ำความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไว้ต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ
50%
แม้ ใจ จะ ลึกเพียงใด ยังคงได้ ใจ ยังไงนะก็ชิน น้ำในตา อยู่ไหน วันไหน บอกตัวเองให้จำอย่าไปรักกับ
ตอนนี้ก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่เขี้ยว ใส่ฟันเข้าไปใหม่แต่ว่าช่างบอกว่าดอกสึก ผมมีดอกสำรอง3ดอกช่างว่าถ้าผมเอาดอกสำรองอีกมาใช้ได้ไหมครับ
ไหนล่ะเอามาดูดิครับ
บอสอยู่บ้าน
ยังไม่เคยใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับยิ่งดี
อ๋อ จะดีกว่าดอกนี้ใช่ไหมครับ
ดีกว่าครับถ้ามีตัว
อ๋อดอกนี้มันสึกแล้ว
เอาดอกใหม่มาใช้ครับนึกว่าแต่ไม่มี
แต่ ผมมีดอกที่มันหักออกจากรีโมทมันเอามา
ไม่ได้
ทำได้ไหมครับ
มันใช้ไปแล้วไง
อ๋อมันใช้ไปแล้วผมต้องเอาดอกสำรองมาใช้
เอาดอกสำรองมาเป็นแบบยิ่งดี
อืม
ดอกที่ว่าไม่เคยใช้นะ
ครับ
ครับถ้าจะทำดอกรีโมทเพิ่ม หรือถือดอกนี้ไปก็ได้
ครับ
ทำได้หมด
ต่อไปแม้ไม่มี
แต่ถ้าได้แบบตัวใหม่ๆมันก็โอเค
ใจ จะ ลึก
มีฟันเก่าที่เปลี่ยนหรอ
ในฟันเก่าชุดที่10ล้อ อันนี้พี่อมสินรับประกันประมาณกี่เดือนให้ผมได้ขี่สบายใจ
เอาสัก3-4 เดือนครับ
3-4 เดือน
ครับ
ถ้า3-4 เดือนนี้มีปัญหาวิ่งแจ้งพี่เลยเนาะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าพี่อมสินว่ามันต้องเปลี่ยนทั้งเซ็ตทั้งชุดมันจะได้ใหม่หมด นะครับ
ถ้าได้เปลี่ยนไส้ยิ่งดีเลย
ต่อไป ครับ
แต่ว่ามันจะใช้คนละดอกกับประตูนะ
ก็คือเปลี่ยนดอกชุดใหม่เลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนทั้งชุดเลย
ตอนนี้ก็ประกอบ ชุด เบ้ากุญแจเข้าไปในตัว แผงคอนะครับ พี่ออมสินว่ามันติดปัญหาตรงไหนบ้างครับมันฝืดป่ะตอนนี้หลังจากทำเสร็จ
คือขัดอยู่ข้อดอกมันสึกครับ
ยังขาดดอกสึก
ครับ
เมื่อกี้ลองสตาร์ทยังพี่
ลองครับ แต่เวลาเสียบมันจะฝืดหน่อยนึง
นี่แหละมันเหมือนอาการที่มันจะเสียที่แรกครับ
มันยังไม่ลื่นมันยังไม่ลื่น
ครับ อาการเสียที่แรกคือฝืดๆแบบนี้แหละ ฝืดดึงเข้าดึงออกยาก
โอกาสครับ
ผมก็เลยว่าพี่ออมสินก็จะดูแลสัก4 เดือน ให้มัน
เวลาเสียบเข้านี้ต้องขยับขยับลูกช่วยหน่อย
อ๋อ ถ้าผมมีดอกสำรองก็เอามาลองดูเนาะ
ลองดูครับ
อันนี้คือติดนะครับติดเรียบร้อยแล้ว สุดยอดครับ ช่างออมสินแต่อยู่หน้ากรุงไทยนะครับ ช่างกุญแจ <laughs> แจ๋วไปเลย พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วครับ ผมอยู่ต่างจังหวัดนะพี่
อยู่ไหนครับ
อยู่ศรีขอรภูมินี่ครับ ใกล้
โยกแล้วก็ดันเข้าไปข้างหน้ามันจะได้ฟันจะได้วิ่ง ต้องโยก
ๆต้องโยกเข้าเอา
ใช่มันจะง่าย
ใช่ผมใส่มาคือดันเลยครับ
อย่าไปฝืนมัน ค่อยๆนั่นแหละ
สรุปคือต้องเปลี่ยนดอก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันจะใช้ได้ไม่หัก
โอเค
แต่ไปเสียบปึ๊ดทีเดียวฟันวิ่งไม่ทันนี่หัก
อ๋อ ครับ
เพราะว่าดอกเรามันสึก
อ๋อ โอเคเข้าใจเลย
ครับค่อยๆเวลาค่อยๆหย่อน
ครับ ต้องโยกเข้าเอาให้ฟันมันเปิดเข้าไปแต่ละฟันเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ให้มันเข้าไปได้ก่อน
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่อมสินครับวันนี้